เอาอีกแล้ว <laughs> หมานคือเก่า
สิลดได้แล้ว
กูดอกกูล่ะเป้า ตัวปลาไหม หลุดมาน้อยหน่อย ว่าน่าสิหลุดนะแต่อย่าดิ้นอย่าดิ้น
โอ้ยตัวใหญ่อีกแล้วค่ะพี่น้อง
โอ้ล่ะ
โอ้
สอง
หาปลาใส่บุญได้อยู่ตะละ
ได้ได้ได้
โอ้ซื้อไก่มาไว้ทาน
โอ้ย
ย่านบ่ได้
ครับพี่น้องมาดีกะ ว่าสิมากู้ไปแล้วเด้ครับบัดนี้มื้อนี้เป็นมื้อบุญพอดีพอดี จักสิได้บ่ได้ผมก็บ่ฮู้คือกันเมื่อคืนนี่ผมมาเบิ่ง กินปลากาตัวหนึงกับปลาบูน้อยตัวหนึงผมก็เลย ว่าแม่จังได๋สิได้ใส่บุญเนาะเป็นแบบนี้สนุว่าเบิ่งรอเบิ่งมื้ออื่นเช้ากันว่า จักสิได้บ่ได้ครับไปพี่น้องไปนำกันไปเบิ่งมื้อนี้มันสิสวยแล้ว อ่าหมักบัวคือแก่แต่เห็นเลยนี่
เอาไปต้ม มีในมีในอยู่บ่ล่ะ
นี่เต็มอยู่เนี่ย
หมากบัวแก่
คนบ่เห็นจักเทียก็เลยแก่ แล้วก็ท่านเหมือนแต่ว่าพี่น้องเบ็ดก็ได้ เสียหลายอยู่ แต่บ่ได้ก็จังมาลุ้นน้ำกัน นี่แล้วก็คือมัน ได้กินเบ็ดว่าหาว่าต้องปลาก็ได้ น้ำอะไรปลาก็สิลงไป ดูเลือดดูฟังละมั้ง ได้ก็เอา บ่ได้ก็แล้วไปซั่นละ ปลาเฮามาใส่บัดนี้หาบัดนี้ ก็บัวหลวงแล้วนี่เจ้างามปานนี้
ตายตายตกหลุม
ว่าบ่ได้มา เอาเบิ่งมาเบิ่งมันบอกพี่น้องมาเบิ่งบ่
ได้ไปยัง
ปลาดุกนี่ยังวะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เพราะว่าเบ็ดคือบ่เห็นบ่เห็นนี่เนาะว่า
กำลังลงไปอยู่ค่ะ ปลาดุกกินเบ็ดพยาปอม ปลาดุกตัวบักใหญ่พะนะ
มีแต่หนวดพ่วงรางเลย การที่บ่ได้ใส่บุญได้ใส่บุญอยู่ตัวนี่แหม เอ้ยมันบ่ดีหรอกจ้ะ
โอ้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ดินมุบๆอยู่ เนี่ย
เอามันคือเกี่ยวมันสิบ่หลุด
บ่รู้ดอก พูดอ่ะ โอ้ย
โอ้เปล่าเอาแม่มันสิหลุดก่อน
จะปล่อยจะเฝ้า ไปพี่พี่ก่อนพี่น้อง
เอาปลาหยังอยู่ในอันคือมีสองค่ะ
ปลากะกะปลา ปลาเข็ง เนี่ยเห็นแล้วปลาลูกใหญ่อีกตัวนึง
อืม
เอาไว้นี่กันผมมาทันได้ปลดนี่ครับ เจียวมันหลุด เดี๋ยวติดกันของวางทั้งทีนี่ มันอยู่เลิกอยู่ที่ป่ามันบ่ถึงตื่นเด้ ทำไฟน้องมั่ง โอ้ผมอยากยาก อืมลูกหลานรู้เบ็ด
ปลาก็ลงไปเลิก
ขึ้นไปตายบุญเนาะ ผมยังตายยัง
โอ้หมากบัว อยากกินหมากบัวบ่พี่น้อง พามาเก็บหมากบัว กินหมากบัวพี่น้อง เก็บหมากบัวไปกินนำก่อน บ่ค่อยมีดอกมัน กำลังเริ่มเป็นดอกใหม่ เดี๋ยวเถอะ ตรงนี้ปอมได้ปลาอีกแล้วพะนะ ปลาหยัง
ปลายังดอก ปลาดุกปลาดุก
เอ้าได้ปลาดุกอีกแล้ว
อีกแล้ว
เดี๋ยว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 อย่าฟ้าว ปลาอะไรกะสิล่ม ของสายบัว
ลุกนี่เลย ว่าหาได้คือบ่เห็นเบ็ดสนุกว่า เอาอีกแล้ว <laughs> หมานคือเก่า
สิหลุดได้ล่ะเนี่ย
กูดอกกูล่ะเปิดตัวปลาไหม หลุดมาน้อยหน่อย มันน่าสิหลุดนะแต่อย่าดิ้นอย่าดิ้น
โอ้ยตัวใหญ่อีกแล้วค่ะพี่น้อง
โอ้ล่ะ
โอ้
สอง
หาปลาใส่บุญได้อยู่ตะละ
ได้ได้ได้
โอ้ซื้อไก่มาไว้ทาน
โอ้ย
<laughs> ย่านบ่ได้
คิดว่าแต่ ยังท่านนี่หมดนี่ครับเบ็ดยังอีกหลายอยู่นี่ ไป ต้องสิลงเบ็ดอยู่กับทอกันนี่เลยนี่
หุ่นย่างไกลลงมาทาง
ว่ามันย้อนขึ้นไปสั่น ต้องคุณลาดิ หลังเดียวนี่ล่ะ นี่ย้อนกลับ
เอาหมากบัวหลายอยู่ต้นไหม
โอ้ยหลายก็บ่ทันหมากเลย
ใหญ่แล้ว
นี่ก็เอาตัว อ้าวได้สองไร่แล้วปลาดุกใหญ่อะ นี่นี่บ่วะ
ย่างกายลงมาอยู่ไหลอยู่หม้องใดบุ
โอ้ยหลังนี่จมอีกแล้ว ปลาวะ โอ้ยหลุด หลุดเลยวะ โอ้ตอนนี้ก็กินเนี่ย หลุดมั่งละ อืมใครเขาเห็นเด็กบาท เต็มน้ำอยู่ตรงนั้น เต็มอยู่แท้ ไม่ใช่อยู่ ตอนนี้ใช่อยู่นะ
นี่เด้
ไม่เห็นเบ็ดเลยวะ เข้าใจ ทำมันนะ
นี่ไหม
อันนี้ใส่
อืม เป็นหยังคือแล่นบักใหญ่บักโตจั่งซั้น ได้จักโตล่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย ไปยับไปจังน้อยกันเนาะหม้องนี้มันสั่น ว่าสิไปล้าง ก็ดีอยู่
ปลาออกมาเบิ่งกัน
โอ้มาเบิ่งผลงานพี่น้องบัดนี้เบ็ด กุหลาบเบ็ดอ่ะ ปลาหายากแล้วเด้อบัดนี้ว่าแต่ฮอดยามบุญ เบ็ดกำหนึงรอด ผมว่ามันได้ปลาสองตัวนั่นล่ะ สองสามตัว ก็กระตัว เลี้ยวบุญนี่ดอกเมื่อคืนนี่ก็ได้สองตัวอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ได้ทายพี่น้องเบิ่งแม่ท้องแล้วลงน้ำน้ำบ่ได้ โอ้ยโอ้ย นี่ครับ
เอาจับเข้าใกล้ๆกัน
เห็นไหม
พอแกง จับเข้าใกล้ๆกันกันนะ เออ ได้ปลาดุกสองตัวกับปลาเข็งตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง พอแล้วบุญ เนาะ
เดี๋ยวอยู่ปลาดุกสี่ตัวผลเป็นยังสิบ่แล้วเนาะหมอบักนี่หนึ่งมาที่ครับนี่ปลาดุกตัวขนาดนี้นี่
อยู่ อยู่เรือนก็ยังอยู่อีกสองตัวทันเฮ็ดกินอยู่ได้แต่มื้อ เรามาคนเดียวบ่ได้ถ่ายจ้ามื้อนี้
ครับ ฮะพี่น้อง คือ คลิปการใส่เบ็ดของมื้อนี้ก็ บ่หมานครับได้ซ้ำนี้แต่ว่าก็พอแล้วบุญอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสุผู้ทุกคนเด้อครับพ่อแม่พี่น้องผู้อยู่ ทางไกลทางไกลก็ได้ค่ะ มักแต่หยังกับการหาอยู่หากินของพ่อปอมก็ จังซี่ล่ะครับขอฝาก
ช่องน้อยๆ
กดตะไคร้หรือว่ากระลิ่งฮื้อ
จ้า
จนสุแนวกัแล้วแต่พี่ตาน้องที่ที่เห็นสมควรเด้อครับสำหรับคลิปนี้ผมก็
ช่องน้อยๆของพ่อปอมถิ่นฐานบ้านเกิดเด้อค่ะเด้อ
กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
เอากดปลาบัดนี้